ปัจจุบันการคมนาคมทางน้ำของกรุงเทพมหานคร นับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญในการเดินทาง ที่ช่วยให้ผู้สัญจรไปมาเดินทางได้สะดวกขึ้นในชั่วโมงเร่งด่วน โดยนอกเหนือจากการเดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยาแล้ว กรุงเทพมหานครยังมีอีกหนึ่งเรือด่วนที่คอยให้บริการในคลองน้ำดั้งเดิมที่ชื่อว่าเรือแสนแสบ เรือโดยสารคลองแสนแสบมีทั้งหมด2สาย คือสายนิด้าและสายภูเขาทอง โดยผู้โดยสารจะต้องเปลี่ยนสายที่ท่าประตูน้ำ ในการขึ้นลงเรือแสนแสบ อันดับแรกต้องรอจังหวะเรือให้ชิดท่าก่อน แล้วค่อยก้าวขึ้นเหยียบบนกาบเรือ พร้อมมือจับเชือกด้วยความระมัดระวัง หากเรือยังห่างจากท่ามากเกินไป อาจทำให้ตกน้ำได้ ดังนั้นควรรอจังหวะเรือให้ชิดท่า และควรเก็บสัมภาระให้ดีระหว่างก้าวลงเรือค่ะ
ถ้าคนระวังก็ระวังให้ถ้าเรือห่างก็อย่าก้าว ให้เรือชิดก่อนค่อยก้าว ถ้าเรือห่างไปแล้วนี่ ลงน้ำอย่างเดียว เรือจะวิ่งจากวัดศรีวเรือไปถึงผ่านฟ้า ถ้าใครจะมาผ่านฟ้าก็ต้องมาต่อที่นี่ ที่ประตูน้ำจุดใหญ่
โดยอัตราค่าโดยสารจะอยู่ระหว่าง 10-20 บาท ขึ้นอยู่กับระยะทาง
ค่าโดยสารนะจะขึ้นเป็นระยะละ2 บาทจะมี10 บาท12 บาท14 บาท16 บาท18 บาท20 บาทแล้วแต่ผู้โดยสารจะไปขึ้นท่าไหนเดี๋ยวค่าโดยสารเราไปเก็บในเรือเรามีพนักงานเก็บ เรือออกเราจะปล่อยจากต้นสายนะ ลำละ10 นาทีทุกลำทุกท่าจะมีป้ายบอกว่าท่านี้คือท่าอะไรป้ายนี่มันจะมี3ท่า ตรงกลางก็จะเป็นท่าหลักแล้วต่อไปก็จะเป็นท่าข้างหน้าท่าข้างหลัง
ในชั่วโมงเร่งด่วน เรือแสนแสบเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ผู้ใช้บริการทุกคนจึงควรใช้ความระมัดระวังและคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อน หากเรือโดยสารลำที่มาถึงไม่สามารถขึ้นได้ การรอขึ้นเรือลำถัดไป แม้จะทำให้เสียเวลาไปบ้าง แต่ก็ทำให้ถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนะคะ พบกับรอบรู้สร้างสุขได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ